แค่เรา สังเกตมันในความไม่เป็นของมัน แค่เราสังเกตมันน่ะ แต่ถ้าเราไปบอกมันน่ะ มันจะหา มันไม่ใช่ตัวตนนะ อันนี้ก็มันไม่ใช่ตัวตนนะเนี่ยมันไปบอกมันเนี่ยมันยิ่งไม่เห็นเลย แค่เราสังเกตจิตของเราเป็นยังไง คอยสังเกตมันอะคอยสังเกตมัน อยู่ จ้องมันอยู่สังเกตมันอยู่ เป็นอะไรมันก็เป็นแบบเป็นไม่ได้อะ ไม่ใช่เราไปบอกมัน ถ้าเราไปบอกมันน่ะ มันไม่ใช่เราวางไม่ถูก เดินไม่ถูก แต่ถ้าเรา สังเกต ดูจิต คือเราดูจิต มันไม่ใช่ตัวตนน่ะ ดูด้วยความเห็นจิต คือจิตเนี่ยดูสิจิตเนี่ยมันมีตัวตนไหมอย่างนี้นะประมาณนั้นนะ แต่มันจะ มีอยู่ข้างในตัวจิตนั่นนะ ที่มันสำคัญตนอยู่ แต่ถ้าเราดูด้วยสติปัญญาน่ะ มันจะเห็นจิตไม่มีตัวตน แต่มันมีความสำคัญในจิต มีตัวตนนะ เราจะคอย แก้ความเห็นว่าเป็นตัวตนของจิต เพราะจิตมันไม่มีรูป เราสังเกตดูดิ จิตมีรูปไหม ในที่เราเข้าไปพิจารณาจิตนะ ให้เราสังเกตว่าจิตมีรูปไหม นั่นแหละ ให้มันเห็น ให้มันเห็น ให้มันเห็นอย่างนั้น ไม่ใช่ไปบอกว่าจิตไม่มีรูป ให้เราสังเกตว่าจิตไม่มีรูป ไม่มีแขน ไม่มีขา ดูให้รู้ ให้เห็นจิตจริงๆ อ่ะ มันต่างกัน มันต่างกับเราไปบอกว่ามันไม่มีรูปนะ เราพินิจพิจารณาจิต มันไม่มีรูป และมันก็ไม่ได้เป็นหญิงเป็นชายด้วย นั่นแหละ เวลาเราสังเกตมันนะ เราต้องสังเกตไปมันนั้น มันไม่มีรูป ถ้าเรามองอย่างนั้น มองให้เห็นอย่างนั้น ไอ้จิตนี่แหละที่มันจะเข้าใจ เราให้มันเห็นอย่างไร มันก็จะเห็นอย่างนั้น อันนี้คือเรามีสติ มีสติรู้เท่าทัน มันก็เป็นเหมือนกับเราพิจารณาอย่างหนึ่งนั่นแหละ ก็เราไปพินิจพิเคราะห์มันเนี่ย เหมือนกับเราไปดูขวดน้ำเนี่ย เราจะเห็นขวดน้ำมันเป็นยังไง อันนี้ก็เหมือนกัน เราเข้าไปดูจิต จิตมันมีรูป มันมีร่างไหม แต่ความเข้าใจความรู้สึกของจิตทำไมมันมีตัวตน แต่เราเข้าไปด้วยสติปัญญาเนี่ย เรามองให้เห็นความไม่มีรูป มันไม่ใช่กาย มันไม่ใช่กาย มันไม่ใช่ตัวตน ในความรู้สึกของจิต นั่นแหละ เราจึงต้องเลยเข้าไปแก้ไขจิต เข้าไปแก้ไขความเห็นของจิต โดยที่เราไม่ได้บอกได้กล่าวมัน พอเราเข้าไปที่จิตอย่างเดียว เห็นไหม ถ้าเราเข้าไปที่จิตน่ะมันก็เลยผ่านกายไปเพราะกายมันมีรูป กายมันเป็นรูปแต่ถ้าเข้าไปในจิตอะ มันก็ไม่มีรูป และมันก็ไม่ได้เป็นอะไร คือเราจะเข้าไปเรียนรู้จิตเนี่ย เราจะเข้าไปเรียนรู้จิตเราจะเข้าไปเรียนรู้ตัวเอง มันก็จะเข้าใจมันก็จะเริ่มเข้าใจมันก็จะเริ่มเห็นเริ่มความเข้าใจ ว่าตัวเองไม่มี เพราะสิ่งที่มี มันจะกลับไม่มี สิ่งที่จิตสำคัญว่ามี มันจะกลับไม่มี มันไม่มีอยู่จริง นะถ้าเราเข้าไปที่จิตน่ะ มันจะเข้าไปใน ประมาณนี้ ไม่ใช่เข้าไปบอกมัน เพราะมันไม่ใช่สมมุติ มันไม่มีอยู่แล้ว ตัวจริงๆของมันอ่ะมันไม่ใช่สมมติ ให้มันเห็นเป็นของว่างเปล่า เห็นตัวเองไม่มีอ่ะ มันไปเห็นมันไปทำความเห็น ในจิตน่ะ ที่เราจะเข้าไปแก้มันน่ะมันจะเข้าไปให้ทำให้จิตเห็นอย่างนั้น มันไม่ใช่สมมุติ ก็ตั้งสติตั้งปัญญาเราเข้าไป ล้างอุปทานล้างความเชื่อ ทำให้มันเห็นนะทำให้มันเห็นไม่มีเราไม่มี มันแค่เข้าไปแก้ไขจิต ความเห็นของจิต มันอยู่ในดวงจิตเนี่ย ความเห็นของจิตน่ะ ความสำคัญน่ะ แต่ถ้าเราเข้าไปจริงๆน่ะ ความสำคัญที่มันเขาสำคัญน่ะ มันกลับไม่มีอย่างที่มันสำคัญ เราเข้าไปสังเกตจิต มันจะแค่เราเข้าไปสังเกตมันนั่นแหละ แต่ถ้าเราไม่สังเกตเราจะไม่เห็นจิต เป็นอย่างไร เพราะจิตมันไม่ใช่กาย เราไม่ใช่กาย เราก็คอยสังเกตอย่างนั้นแหละ สังเกต สังเกตไป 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 ตะล่อมไป ตะล่อมไปนะ สุดท้ายมันก็จะเข้าใจว่ามันไม่มี เราต้องเดินอย่างนั้น